ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวสักครู่คุณสาธิตปิตุเตชะมาพูดเรื่อง น้ำมันรั่ว ในทะเลที่เกาะเสม็ดด้วยนะครับ
เสร็จทุกราย
เอ่อผมประเด็นเดียวนะครับเรื่อง กรณี ที่บ้านเมืองกำลังเดินหน้าเข้าสู่ สภาวะที่อาจจะมีเหตุการณ์การชุมนุมของประชาชน สืบเนื่องจากการ ยืนยัน ของรัฐบาลที่จะมีการพิจารณาร่าง พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของคุณวรชัยเหมะ ซึ่งก็เป็นที่มานะครับว่าขณะนี้คนในรัฐบาลหลายฝ่าย พยายามที่จะออกมากล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวหาภาคประชาชน ว่าไม่ทำตามกติกา ว่า มีการเรียกร้องคนให้ออกมาชุมนุมจะสร้างความวุ่นวายและความขัดแย้ง ผมยืนยันอีกครั้งนะครับให้รัฐบาลได้เข้าใจให้ชัดเจน ว่าพรรคประชาธิปัตย์ คัดค้าน กฎหมายล้างผิดฉบับดังกล่าวอย่างเต็มที่ แล้วเราได้ประกาศไว้แล้วว่าจะดำเนินการต่อสู้อย่างเต็มที่ ทั้งในสภาและนอกสภา ตามขอบเขตที่กฎหมายอนุญาต ประการสำคัญที่จะต้องย้ำว่าเหตุไรที่เราจะต้องมีการคัดค้านกฎหมายฉบับนี้นั้น ก็เพราะว่าที่ รัฐบาลอ้างว่า จะต้องเป็นการช่วยเหลือประชาชน ทุกกลุ่มทุกฝ่ายโดยไม่รวมแกนนำนั้น เป็นคำพูดที่โกหก เพราะโดยข้อเท็จจริงแล้ว ร่างกฎหมายฉบับคุณวรชัยเหมะ จะปลดปล่อยแกนนำคนเสื้อแดงทุกคน ให้เป็น ผู้บริสุทธิ์ ที่เรียนอย่างนี้เพราะว่า ใน ข้อความในกฎหมายฉบับดังกล่าว เพียงแต่ระบุว่า ไม่รวมการกระทำของบรรดาบุคคลซึ่งมีอำนาจในการตัดสินใจหรือสั่งการให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง คำพูดอย่างนี้อาจจะดูดีครับ ว่าไม่รวมแกนนำไม่รวมผู้ที่เป็นหัวเรือของแกนนำนปช แต่สุดท้ายเมื่อกฎหมายผ่านไป ไม่มีใครจะสามารถพิสูจน์ได้หรอกครับ ว่าใครมีอำนาจสั่งการ หรือใครที่มี อำนาจในการสั่งให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง เพราะผมเชื่อครับว่าคนที่ไปยิงวัดพระแก้ว หรือว่าชายชุดดำที่ยิงประชาชน สังหารพลเอกร่มเกล้าทุวธรรม คงไม่มีหนังสือสั่งการแทงมาอย่างโดยตรงจากแกนนำแน่นอน และสาเหตุที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเรานิรโทษกรรมตรงนี้ไปทั้งหมดแล้ว ก็เท่ากับว่ากระบวนการค้นหาความจริงก็จะไม่เกิด เมื่อกระบวนการค้นหาความจริงไม่เกิดมันก็หาผู้สั่งการ หรือแกนนำที่สั่งให้มีการเคลื่อนไหวไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเพียงเทคนิคตื้นๆของแกนนำคนเสื้อแดงที่นำมาหลอกประชาชนในขณะนี้ เหมือนกับว่าตัวเองไม่รับอานิสงส์ ไม่รับการนิรโทษกรรมซึ่งในความเป็นจริงแล้วถ้ากฎหมายมันผ่านไปมันหลุดหมดทั้งยวงครับ จะพิสูจน์ได้ยังไงครับว่าจตุพรณัฐวุฒิเป็นคนสั่งให้ยิงสั่งให้เผา มันไม่มีหนังสือลงนามอย่างเป็นทางการ และอย่างที่เรียนครับเมื่อนิรโทษไปแล้วมันจะไปตามหาความจริงได้ยังไงว่าใครเป็นคนสั่ง เพราะฉะนั้นผมยืนยันอีกครั้งว่าประชาธิปัตย์จำเป็นต้องคัดค้านกฎหมายฉบับนี้ เพราะแท้ที่จริงแล้วมันไม่ได้มีเจตนาจะช่วยเหลือประชาชน มันมีเจตนาจะช่วยเหลือคนเสนอกฎหมายนั่นแหละครับ เพราะคนเหล่านี้ทราบดีว่าตัวเองมีคดีความก่อการร้ายติดตัวอยู่ โทษสูงถึงประหารชีวิต จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเสนอกฎหมายล้างผิดให้กับตัวเอง และผมเรียนอีกครั้งครับว่าที่อ้างว่าต้องปลดปล่อยประชาชนที่อยู่ในคุก ขณะนี้จากการตรวจสอบ คนเสื้อแดงที่ถูกคุมขังอยู่ในคุกหลักสี่นั้นมีจำนวนไม่ถึงสามสิบคน และเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่ไม่ได้รับการประกันตัว เพราะฉะนั้นยืนยันอีกครั้งว่าที่บอกว่าจะช่วยเหลือ คนเสื้อแดงหรือประชาชนที่ติดคุกอยู่เป็นร้อยเป็นพันคนนั้นก็เป็นเท็จครับ ขณะนี้คนที่อยู่ในคุกกับแกนนำคนเสื้อแดงที่ถูกประกันตัวออกมาแกนนำคนเสื้อแดงที่อยู่นอกคุกยังมีจำนวนมากกว่าเสียอีกที่รอการล้างผิดอยู่ในขณะนี้ โดยส่วนใหญ่ที่เป็นคดีเบาหรือคดีที่ไม่อุกฉกรรจ์ จนเกินไปนั้นก็ได้รับการประกันตัวออกมาแล้วทั้งสิ้น แม้แต่คนคดีเผาศาลากลางที่ภาคอีสานก็ยังได้รับประกันตัวออกมา เพราะฉะนั้นเหตุผลที่อ้างว่าจะเป็นการช่วยเหลือประชาชนให้พ้นคุกพ้นผิดนั้นเป็นเท็จทั้งสิ้นครับ และผมยืนยันในกระบวนการนิรโทษกรรมอีกครั้งว่า รัฐ ไม่มีอำนาจในการนิรโทษกรรม ให้กับ บุคคล ที่ทำร้าย หรือมุ่งเอาชีวิตผู้อื่น คนที่ปาระเบิดใส่พลเอกร่มเกล้าธุวธรรมคนที่ยิง ช่างภาพ สื่อมวลชนหรือประชาชนต่างๆเสียชีวิตนั้นต้องถูกนำมาลงโทษครับ ผมถามว่ารัฐบาลไทยหรือรัฐไทยเป็นเจ้าของชีวิต ของพลเอกร่มเกล้าธุวธรรมหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ หรือรัฐไทยเป็นเจ้าของชีวิตของนายฮิโรยุกิมุราโมโตะ ช่างภาพชาวญี่ปุ่นคำตอบก็คือไม่ใช่ครับ หรือแม้แต่หกศพที่วัดปทุมวนารามรัฐไทยก็ไม่ใช่เจ้าของชีวิตที่จะบอกว่าจะยกโทษให้กับคนที่สังหารคนเหล่านี้ ท่านไม่มีสิทธิ์ออกกฎหมายฉบับนี้ และถ้าท่านเดินหน้าต่อไปรังแต่จะสร้างความขัดแย้งและอาจจะนำไปสู่การยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอีกครั้งหนึ่ง ผมจึงเรียกร้องคุณยิ่งลักษณ์นะครับ คุณยิ่งลักษณ์จะทำเป็นตัวเป็นหนูไม่รู้ไร้เดียงสาอย่างนี้ต่อไป ก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ คุณยิ่งลักษณ์พูดว่าเป็นเรื่องของสภา ฝ่ายบริหารไม่มีสิทธิ์เข้าไปเกี่ยวข้องในการจัดวาระแต่คุณยิ่งลักษณ์ทราบดีครับ ว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลในการสร้างความปรองดองในการเสนอกฎหมาย และคุณยิ่งลักษณ์เองในฐานะผู้นำรัฐบาลผู้นำพรรคเพื่อไทยย่อมต้องทราบดีว่าเรื่องนี้จะสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณยิ่งลักษณ์มองเห็นแสงสว่างแห่งปลายอุโมงค์เป็นเรื่องของความปรองดองนั้นกฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่ วิธีการที่จะนำไปสู่เส้นทางนั้นได้แน่นอน ผมก็ได้แต่เรียกร้องคุณยิ่งลักษณ์นะครับไม่ว่าท่านจะได้ยินหรือไม่ได้ยินพวกผมก็จำเป็นต้องพูดถึง เพราะผมจะปล่อยให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่ขาดความรับผิดชอบและปล่อยให้ประชาชนออกมาเผชิญหน้ากัน แล้วท่านก็สั่งกำลังของท่าน สั่งเจ้าหน้าที่ของรัฐมาปราบปรามประชาชนเหมือนที่ท่านเตรียมการอยู่ขณะนี้ไม่ได้ครับ นี่เป็นเรื่องของ กฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งผมยืนยันอีกครั้งนะครับ การต่อสู้ในสภาของพรรคประชาธิปัตย์ก็จะดำเนินไปอย่างเข้มข้น รวมทั้งการต่อสู้นอกสภาการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเป็นสิ่งที่พึงกระทำได้ตามรัฐธรรมนูญ และผมแปลกใจมากที่คนออกมาคัดค้านเรื่องนี้คือกลุ่มพรรคเพื่อไทยหรือมวลชนคนเสื้อแดงทั้งๆที่พวกท่านนั้น เป็นตัวอย่างของการกระทำที่ละเมิดกฎหมาย การชุมนุมที่ติดอาวุธ เป็นไปโดยไม่สงบมีชายชุดดำ ยิงทหารยิงประชาชนใช้อาวุธสงครามหนักทุกชนิดซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไม่มีการชุมนุมจะไม่มีไม่มีอยู่ในการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในการต่อต้านรัฐบาลในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นพวกท่านไม่มีความชอบธรรมเพียงพอที่จะมาเรียกร้องให้ผู้อื่นนั้น ปฏิบัติ เหมือนที่พวกท่านปฏิบัติ เพราะพวกเราจะดำเนินการทุกอย่างภายใต้ขอบขอบเขตของกฎหมายที่อนุญาตให้ประชาชนคนไทยมีสิทธิ์ในการแสดงออก ในการคัดค้านแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล แล้วเลิกพูดสักทีนะครับที่มาบอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยไม่เป็นอย่างนู้นอย่างนี้เพราะคำพูดทุกอย่างคนในพรรคเพื่อไทยมันเข้าตัวพวกท่านทั้งสิ้น พวกเราจะไม่ชุมนุมแบบกองโจรเหมือนที่กลุ่มคนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยเคยกระทำไว้ในอดีตอย่างแน่นอน นี่เป็นประการที่ผมอยากจะฝากไว้ไปยังรัฐบาลนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะฝากไปถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์อีกประเด็นหนึ่งก็คือ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นผลสำรวจจากสำนัก วิจัยต่างๆต่างระบุชัดนะครับว่า ไม่ต้องการให้มีการนำเสนอพรบนิรโทษกรรมเป็นวาระเร่งด่วน เพราะไม่สามารถนำไปสู่ความปรองดองได้อย่างแท้จริง เรื่องที่พี่น้องประชาชนคนไทยมีความเป็นห่วง และต้องการความช่วยเหลือกับรัฐบาลในขณะนี้คือ สภาพความเป็นอยู่และค่าครองชีพในปัจจุบัน สภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย ผมฝากไว้แค่สองเรื่องนะครับ ประการที่หนึ่งคือเรื่องราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ขณะนี้พี่น้องชาวสวนยางพาราเดือดร้อนมากทั้งประเทศ ไม่ใช่แค่ภาคใต้นะครับทั้งหมดขณะนี้ที่มีการปลูกยางพาราทั้งประเทศไทยในเจ็ดสิบหกจังหวัดนั้นเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนั้นเราปลูกยางพารากันถึงห้าสิบเจ็ดจังหวัด ขณะนี้เหลือกิโลละหกสิบบาท เป็นเรื่องที่คุณยิ่งลักษณ์น่าจะเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องเร่งด่วนในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อหาทางออกในการแก้ปัญหาให้กับชาวเกษตรกรชาวสวนยาง และนอกจากนั้นปาล์มน้ำมัน ก็ตกลงมาเหลือโลละสองบาทกว่า ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์ควรจะให้เวลาของสภาในการแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้ และนอกจากนั้นครับเรื่องที่สองที่คุณยิ่งลักษณ์ก็ดูเหมือนจะทำลืมไปก็คือเรื่องจำนำข้าว ซึ่งขณะนี้ ผมยังไม่เห็นเลยครับว่าตัวเลขขาดทุนตัวเลขไหนที่รัฐบาลยอมรับ การปิดบัญชีของคุณสุภาขณะนี้ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงพาณิชย์ในการรายการในการรายงานสต็อกข้าวคงเหลือ ผมไม่เห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์จะสั่งการอะไร ให้การทำงานของคุณสุภานั้นเป็นไปด้วย ความสะดวก เพื่อหาตัวเลขการขาดทุนที่แท้จริงมารายงานให้กับเจ้าของเงินเจ้าของภาษีคือประชาชน แต่ท่านทำตีมึนทำเหมือนกับว่าเรื่องนี้ให้มันหายไปกับสายลมให้ประชาชนลืมไปเอง ไม่ได้ครับ ตัวเลขการขาดทุนโครงการจำนำข้าวนับแสนล้านบาท ตัวเลขการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการดังกล่าวเป็นตัวเลขที่คุณยิ่งลักษณ์ มีสัญญากับประชาชนในการที่จะต้องนำมาเสนอ และแสดงออกถึงหนทางในการแก้ไข สิ่งเหล่านี้เรายังไม่เคยเห็นว่ารัฐบาลมีความจริงใจในการที่จะเปิดเผยข้อมูลต่างๆให้กับประชาชน ผมจึงฝากไว้ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราน่าใช้สภาในการหาทางออกในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศ ไม่ใช่เอาเวลาของสภามา เสนอกฎหมายที่เป็นประโยชน์เฉพาะกลุ่มบุคคลเฉพาะตัวบุคคลและผู้ที่มีอำนาจอยู่เบื้องหลังรัฐบาลเท่านั้นครับ หมดแล้วครับเชิญคุณสาธิตเลยครับ